سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله <clears throat> نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. พี่น้องที่รักและเคารพ เมื่อสองวันก่อน มี เพื่อน พ่อค้า ได้สอบถามมาว่า ในฐานะของการเป็นพ่อค้าเนี่ย ทำธุรกิจ เวลาถึงถึงสิ้นปี ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะหมดปีแล้วใช่ไหมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำลังจะหมดไป พอถึงสิ้นปีเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตรวจเช็คบัญชี บัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อที่จะทำประเมินทำยอด งบดุล ประเมินว่าธุรกิจของตัวเองที่ทำมาตลอดทั้งปีตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนกระทั่งถึงสิ้นปี ธันวาคมเนี่ย มันมี ผลประกอบการเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์ในการที่จะ หาแนวทางในการปรับปรุงยกระดับธุรกิจของตัวเองในปีหน้า คำถามก็คือว่า มันผิดไหมถ้าหากคนที่เป็นมุสลิม จะถือโอกาสใช้ปีพุทธศาสพุทธศักราชหรือคริสตศักราช ในการที่จะทำสิ่งนี้ จำเป็นไหมที่จะต้องใช้เดือน ตามปฏิทินอาหรับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนในแต่ละปีเพราะมันเป็นการคำนวณตามการเห็นเดือนนะครับซึ่งแต่ละปีมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นปีสากลเนี่ยมันจะไม่เคลื่อน ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นอะไรเลย แล้วจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ไม่ได้จะพูดเรื่องฮุกกลมว่าการใช้ กำหนดปฏิทินตามใครมันจะเป็นยังไงไม่ได้พูดเรื่องนั้นแต่พูดถึงเรื่องของ การทบทวนตัวเอง คือพอเขาถามมาเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นข้อ เอ่อเป็นข้อคิดกับตัวเองว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะ จะต้องทบทวนตัวเองเหมือนกับที่เราทบทวนธุรกิจของเราหรือเปล่า คำตอบที่ได้ก็คือว่าการทบทวนตัวเองเนี่ยมันจำเป็นยิ่งกว่าการทบทวนในเรื่องของธุรกิจของตัวเองเมื่อถึงสิ้นปี งบดุลอะไรต่างๆที่เราทำมาเราขาดทุนเราได้กำไร ลูกค้ากลุ่มไหนหายไปเราจะหาลูกค้ากลุ่มใหม่ยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจที่คนทำธุรกิจรู้ตัวเองดีอยู่แล้วก็อยู่กับมันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้ว คำถามก็คือว่า แล้วเราจะทบทวนเรื่องความภักดีของเราเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย จะเป็นช่วงเดือนปฏิทินฮิจเราะห์ศักราชหรือหรือพุทธศักราชหรือคริสตศักราชเนี่ยมันไม่สำคัญเลยสำคัญที่ว่าเราจะทบทวนตัวเราอะมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องถูกถาม เราส่งงบดุลให้กับบัญชีเพื่อที่จะถูกถามในเรื่องของผลประกอบการของเรา และผลประกอบการในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าเราจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นมันเป็นเรื่องของทำการค้าใช่ไหมครับ แต่ผลประกอบการในฐานะของการเป็นบ่าวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของพ่อค้าอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของทุกคนไม่ว่าเป็นใครก็ตามจะเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านเป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนทำธุรกิจเป็นคนทำไร่ทำนาเป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นคนว่างงานอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าชีวิตจะไม่มีอะไรทำเลยเป็นคนเกษียณแล้วเนี่ย ก็ยังต้องทบทวนตัวเองเพราะตัวเองจะถูกถาม ในเรื่องของคุณภาพความภักดีของตัวเองตลอดทั้งปีที่ผ่านมาว่าผลประกอบการในการภักดีของเรานั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไร อัลกุรอานที่ยกไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด และทุกชีวิตจงพิจารณาดูว่าอะไรบ้างที่ได้เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่ง นี่คือการทบทวนนี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้บัญชาให้เราทุกคนนั้นได้ทบทวนตัวเองว่าเราได้เตรียมอะไรของเราไว้บ้างให้กับวันพรุ่ง คือวันกิยามะห์ลิฆอด ในความหมายของอัลฆอดที่แปลว่าอะไรครับ พรุ่งนี้ แต่นักตัฟซีรบอกว่าอัลฆอดในที่นี้หมายถึง กิยามะห์ แปลว่ากิยามะห์มันอยู่ไม่ไกลเลยเร็วๆนี้แหละ มันอาจจะเป็นฆอด ที่เป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้ เพราะวันทันทีวินาทีที่กิยามะห์เกิดนั้นเราจะไม่รู้ตัวเลยว่ากิยามะห์จะเกิด เราจะไม่ถูกแจ้งให้ทราบเออเดี๋ยวกิยามะห์จะเกิดแล้วนะ คนที่กำลังไถไร่ไถนาอยู่ก็โยนข้าวต้นกล้าทิ้งคนแม่ที่กำลังให้นมลูกอยู่ก็โยนลูกทิ้งแล้วก็วิ่งหนีด้วยความปั่นป่วนด้วยความยำด้วยความหวาดกลัวหวาดวิตกในสภาพของวันกิยามะห์ ดังนั้นกอด เราได้เตรียมความพร้อมอะไรให้กับตัวเราในวันกิยามะห์บ้าง และจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้รู้ดียิ่งต่อสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ และพวกเจ้า อย่าได้เป็นเช่นผู้ที่ลืมอัลลอฮ์ กัลลซีนะนะซุลลอฮ์ เพราะอะไรครับ พวกเขาเนี่ยจะถูกอัลลอฮ์ลืม แล้วเขาเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน นั้นถ้าลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่เราก็ถูกอัลลอฮ์ลืมเมื่อนั้น สิ่งที่เราต้องทบทวนเหมือนกับที่พ่อค้าท่านนั้นถามมาเนี่ย เราตัดประเด็นเรื่องว่าจะทบทวนเดือนไหนปีไหนไปไปก่อนเลยวันไหนก็ได้เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้แปลว่าจะทบทวนตอนสิ้นปีตอนเดือนธันวาคมหรือไม่ได้แปลว่าเราจะทบทวนตอนเข้าเดือนรอมฎอนอันนั้นเป็นเรื่องของการคำนวณ ใช่ไหมคำนวณเรื่องเรื่องซะกาตเรื่องนิศอบเรื่องอะไรต่างๆเรื่องของวันเวลาที่ตามสะดวกของแต่ละคนแต่สิ่งที่ทุกคนต้อง ทบทวนโดยที่ไม่ต้องรอให้สะดวกคือทบทวนตัวเอง ตามแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์ที่เขาทบทวนตัวเองอยู่สม่ำเสมออยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่มาหาท่านนบี ทุกคนก็จะทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันนี้เมื่อเช้านี้ถึงตอนนี้เนี่ยตัวเองทำอะไรไปบ้าง ขณะที่ว่าซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยบอกว่าตอนอยู่กับรอซูลเนี่ยมันอีหม่านมันขึ้น แต่พอกลับไปที่บ้านแล้วไปอยู่กับลูกกับเมียแล้วอีหม่านมันลดทำยังไงดี นั่นคือเขาทบทวนตัวเองของเขา คืนวันที่ล่วงเลยเปลี่ยนผันไม่หยุดพัก แต่สิ่งที่เราต้องทำตลอดเวลาก็คือ หันมามองว่าทุกวันนี้เราได้สั่งสมอะไรไว้บ้างสำหรับเสบียงในวันกอด วันกิยามะห์ในวันพรุ่งนี้ พี่น้องครับ อีกหลายๆคำถามที่จะทำให้ความภักดีที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูน สำหรับการเตรียมตัวของเราที่ จะได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามก็คือว่าเรานั้นได้พยายามนำพาชีวิตให้ใกล้ชิดกับความเมตตาของอัลลอฮฺมากน้อยแค่ไหน ทุกวันนี้ชีวิตของเรา มันเป็นชีวิตที่เราใช้มัน โดยที่การใช้ชีวิตนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นเรื่อยๆ หรือ มันเป็นการใช้ชีวิตที่ยิ่งห่างไกลจากการใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทบทวนว่าจิตใจเราเนี่ยมันยังมั่นคงยึดมั่นอยู่กับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีคำถามในเรื่องคุณภาพความเข้มข้นของการภักดีของตัวเอง ที่จะต้องถามตัวเองไม่ต้องรอให้ใครถาม ฉะนั้นการทบทวนตัวเองนะครับถือเป็นกระบวนการหนึ่ง ที่จำเป็นต่อการขัดเกลาจิตใจ ของปวงบ่าวผู้ศรัทธา เป็นสิ่งสำคัญในการประเมินตน เราเรียนหนังสือเรามีการประเมินด้วยการสอบเราทำธุรกิจเรามีการประเมินด้วยการทำงบดุล เราทำอะไรก็แล้วแต่เรามีการประเมินหมดแต่ในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราได้ประเมินเราหรือเปล่าว่าเรา ยังอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง นะตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับให้ปวงบ่าว ยังไปให้เกรงกลัวต่อการฝ่าฝืนบัญญัติและให้ประเมินตนเองต่อกิจการงานที่ผ่านมา ที่จะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากน้อยแค่ไหนนี่คือคำถาม วะกุลิอมะลู ฟะซะยะรัลลอฮุอะมะละกุมวะรอซูลุฮูวัลมุมินูน วะซะตุรัดดูนอิลาอาลิมิลฆอยบิวัชชะฮาดะฮ์ ฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอ์มะลูน ความหมายก็คือ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด พวกท่านจงทำงานเถิดวะกุลิอะมะลู จงทำอามัลต่างๆเถิด และอัลลอฮ์จะทรงเห็นการงานของท่านเพราะนั้นวิธีการประเมินไม่ใช่อะไรครับ คือการมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้อิอ์มะลูอัลลอฮ์ ยะรัลลอฮุอะมะละกุมอัลลอฮ์จะได้เห็นการงานของพวกท่านและรอซูลของพระองค์ก็เห็นและบรรดามุมินีนก็เห็นด้วยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ในแนวทางในการปฏิบัติตามหลักการของศาสนา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยอะไรก็แล้วแต่ วันหนึ่งเราต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่เกี่ยวข้องกับงานศาสนา เป็นไปไม่ได้ที่วันหนึ่งเราตื่นเช้ามาจนกระทั่งเข้านอนวันนั้นเราไม่ทำอะไรรับใช้ศาสนาเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะอย่างน้อยการละหมาดของเราก็เป็นการดำรงไว้ซึ่งศาสนา อย่างน้อยการพูดจากับคนอื่นอย่างดีงามก็เป็นการดำรงไว้ซึ่งสังคมที่ดีงามการให้อภัยคน เขาบอกว่าการ การโกรธคนกับการให้อภัยคนมันใช้พลังงานภายในไม่เหมือนกัน การโกรธคนเนี่ยใช้พลังงานเยอะ เวลาที่เรามีความโกรธเนี่ยนบีบอกว่าให้ไปอาบน้ำละหมาดคือให้ทำยังไงให้ให้ความโกรธมันลงอ่ะ ถ้ามันยังโกรธอยู่ก็ต้องนั่งถ้ามันยังมันก็ให้คือให้ทำทุกอย่างที่ให้มันลดความโกรธเพราะมันใช้พลังงานสูง มันใช้ฮีตเตอร์มันใช้พลังงานความร้อนสูง แต่การให้อภัยคนเนี่ยมันใช้พลังงานต่ำมันไม่ใช่อะไรมากมันเรียบง่าย มันเบาสบายและและทันทีที่เรายิ้มให้คนแล้วให้อภัยคน ตามแนวทางของการใช้ชีวิตที่นบีบอกอยู่กับภรรยาให้อภัยภรรยาวันละเจ็ดสิบครั้ง ให้กับให้อภัยเกินกับญาติพี่น้อง บรรดาซอฮาบะห์บางท่านที่ถูกระบุว่าเป็นชาวสวรรค์พอมีคนไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันวันนี้ทำอะไรอ๋อ ตอนที่เขาเข้านอนเขาให้อภัยกับทุกคนที่ ได้รอเหลี่ยมกับเขามาด้วยกายวาจาใจอะไรก็แล้วแต่ทั้งวันเนี่ยเขาอภัยหมดแล้วเพราะฉะนั้นการให้อภัยมันเรียบง่ายดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของงานศาสนา การบริจาคการขอดุอาการซิกรุลลอฮ์การ คิดดีหวังดีกับผู้คน มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเราที่มันเกี่ยวข้องกับงานศาสนาที่เกี่ยวข้องกับอามันอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้รอซูลก็เห็นบรรดามุมินีนก็เห็น และพวกท่านจะถูกนำกลับไปยังพระองค์ผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งลึกลับและสิ่งที่เปิดเผยแล้วพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านในสิ่งที่พวกท่านได้กระทำไว้ พี่น้องครับสำหรับบรรดาผู้ศรัทธานะครับให้เราจำนน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราขอบคุณ ต่อทางนำที่พระองค์ได้ให้กับเราต่อสิ่งชี้แนะที่พระองค์ได้ให้กับเราผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จงขอบคุณต่อการช่วยเหลือของพระองค์ที่มีต่อเราจงขอบคุณต่อกำลัง เรี่ยวแรงลมหายใจ ที่เราได้ใช้ไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทุกวันนี้ ขอบคุณลมหายใจขอบคุณที่เราให้ตื่นให้เราได้ตื่นมาขอบคุณกำลังวังชาที่เราได้เดินมาขึ้นมัสยิดเดินขึ้นมาชั้นสอง ไม่ต้องให้มีใครอุ้มขึ้นมายังมีกำลังวังชาที่จะทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อย่าได้ลืม ที่จะตำหนิตัวเองในสิ่งที่บกพร่อง เช็ค ตรวจสอบ ว่าชีวิตเราในแต่ละวันนั้นมีอะไรที่มัน missing ลงไปที่มันเสียหายที่เราลืมไปที่เราตั้งใจจะทำแล้วยังไม่ทำ นะครับ แล้วก็มีการ ตั้งใจอย่างมุ่งมั่นที่จะทดแทนชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปเพราะฉะนั้นชีวิตของมุสลิมเนี่ยต้องตรวจสอบ missing ตรวจสอบว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีอะไรที่มัน miss ไปบ้างที่มันพลาดไปบ้าง แล้วไม่ใช่เราตำหนิตัวเองแล้วจบ แต่เมื่อเราพบว่าอะไรที่เป็น missing ของเราเนี่ย นะครับตามหลักของตามหลักของจิตวิทยาถ้าอะไรที่เราพบว่าอะไร missing เนี่ย แล้วปล่อยให้มัน missing ไปเฉยๆโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรแก้ไขหรือไม่ได้วางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปเนี่ยมันจะไม่ให้พลังกับเรามันจะทำให้เรายิ่ง ต่ำต้อยลงตัวเล็กตัวน้อยลง แต่ถ้าหากว่าเราพบว่าอะไร missing กับชีวิตเรา และทันทีที่เรารู้ว่ามัน missing นะครับ เราประกาศกับตัวเองว่า หลังจากนี้ หลังจากนี้ไปไอ้สิ่งที่เรา missing ไปเนี่ยเราจะแก้ไขมันยังไง เราจะชดเชยมันยังไงเราจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ทดแทนไอ้สิ่งที่เรา missing ไปนั่นแหละครับคือการทบทวนตัวเราเองในการที่ใช้ชีวิตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับทำเราจะทำอะไรชดเชย เมื่อวานนี้ละหมาดเมื่อเช้านี้ละหมาดซุโบฮ์สายสมมตินะเมื่อเช้านี้ละหมาดซุโบฮ์สายเราควรจะละหมาดตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้า แต่ว่าเมื่อเช้านี้เราละหมาดซุโบฮ์หกโมงครึ่งแสงอรุณขึ้นแล้ว นั่นคือ missing และเราจะสร้างอะไรเป็นการชดเชยในสิ่งนั้น ซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยแค่แวบเดียวนะละหมาดในสวนของตัวเองตาเหลือบไปมองนกนิดเดียวเนี่ย มันคือ missing ของเขานิดเดียวนะครับ เขาบริจาคสวนนั้นเพื่อเป็นการชดเชยในสิ่งที่เขา missing ไปนั่นคือซอฮาบะห์นะครับ แล้วเราเราละหมาดซุโบฮ์สายกี่ครั้งแล้วครั้งเล่าเราทำอะไรที่เป็นการบกพร่องในอามัลอิบาดะห์ของเราครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยมันเป็น missing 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 หลายครั้งหลายๆครั้งเนี่ย เราได้สร้างอะไรชดเชยทดแทนบ้างถ้าเราสร้างนิสัยของเราให้เป็นแบบนี้เราจะเป็นบ่าวที่มีการทบทวนงบดุลผลกำไรผลประกอบการในการเป็นบ่าวของเราเหมือนกับที่เราเป็นพ่อค้านั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในคุตบะห์นี้อะไรก็ตามที่เราได้สูญเสียไปพลาดไป มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเราเป็นมนุษย์เราเป็นบ่าว เราเป็นเราเป็นอิบนุอับนะอาดัมคอตตอใช่ไหมครับบันีอาดัมคอตตอเรามีความผิดแต่คนที่มีอะไรผิดแล้วเนี่ยที่ที่ที่ดีก็คือ อัตตาวาบูนคนที่ผิดแล้วก็ชดเชย กับเนื้อกับตัวแล้วก็ชดเชยในสิ่งที่ตัวเองได้ missing ไปนั่นแหละครับสิ่งนั่นคือ แนวทางของการใช้ชีวิตนะครับที่จะทบทวนตัวเอง นะเพื่อประเมินตัวเอง แล้วก็อยู่ในการ มีคำตอบนะครับให้กับคำถามที่ถูกถามในเรื่องของความภักดีนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมิกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.